เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับสำหรับเพื่อนๆที่จะออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เตรียมที่จะรับรถใหม่วันแรกนะครับ เราต้องตรวจเช็คจุดไหนบ้าง และจะต้องดูอย่างไรนะครับ วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคการตรวจรับรถใหม่วันแรก มาฝากเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคน ผมเอ็ม ฮอนด้านะครับ กับช่องสุขเล็กๆของน้อง ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ผมได้จากประสบการณ์ของผมนะครับทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการ Honda Car นครสวรรค์ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับหลายๆท่านนะครับ ที่ได้เป็นเจ้าของรถใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Honda หรือค่ายอื่นๆนะครับผมนอกเหนือจากการดูฤกษ์ดูยามในการรับรถแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญและหลายๆท่านสอบถามมันเข้ามาก็คือ ในวันที่เรารับรถกับเซลล์วันแรกจะต้องดูและเช็คอะไรบ้าง <laughs> นะครับ หลายๆท่านสอบถามมันเข้ามาวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำให้นะครับ เกี่ยวกับ สี่ เทคนิคนะครับ วิธีการรับรถใหม่นะครับ วันแรกกับเซลล์นะครับ ว่าเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ เป็น guideline ให้แล้วกันเลยนะครับเทคนิคที่หนึ่งนะครับ
เรามาดูกันนะครับ
อยากให้เพื่อนๆตรวจสอบความเรียบร้อยของสีภายนอกรถ และความเรียบร้อยของในรถครับอ่าเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับ เล็งเลยครับ เล็งจากด้านหน้ารถครับ ดูสีฝากระโปรงหน้า สีกันชนหน้า สีบริเวณแถบด้านข้างทั้งซ้ายขวานะครับ รวมถึงด้านหลังนะครับ ลองดูว่ามีรอยขีดข่วน รอยบุบ รอยสีถลอกหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอเราได้ทำการแจ้งเซลล์นะครับ ได้ทำการแก้ไขกันไปนะครับ ผม รวมถึงเข้ามาในรถนะครับ เช็คเลยครับ บริเวณคอนโซลหน้า อ่า มีรอยหรือเปล่า ฉีกหรือเป็นรอยขีดข่วนหรือเปล่า ดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ใสแจ๋วหรือเปล่านะครับ หน้าจอวิทยุมีการใช้งานหรือว่าฉีกแตกหักหรือเปล่าดูให้ดีครับ รวมถึงเบาะนะครับ หน้าหลังและฟังก์ชันต่างๆในรถนะครับ ลองนั่งดูว่ากระจงกระจกฟิล์มเราเนี่ยเป็นปกติหรือเปล่า เป็นรอยหรือไม่นะครับ ผมตรวจสอบให้เรียบร้อยไม่ต้องรีบครับ เทคนิคที่สองนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ และเช็คระบบสัญญาณไฟรอบคันทั้งในรถและนอกรถครับ อ่า นะครับ ให้เซลล์สตาร์ทเครื่องเลยครับ อ่า เราดูว่าเสียงเครื่องยนต์ปกติไหมนะครับ ผม รวมถึงเปิดระบบสัญญาณไฟรอบคันเลยครับ แล้วก็ตรวจเช็คด้านหน้าครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟหน้า ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟตัดหมอกครับ ทำงานติดปกติหรือไม่ อย่าลืมไปดูด้านหลังรถนะครับ เกี่ยวกับไฟเบรก ไฟถอย ไฟท้าย ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ผม ตรวจเช็คให้เรียบร้อย ไม่ต้องรีบครับ รวมถึงฟังก์ชันและอุปกรณ์นะครับ ในรถเข้ามานั่งเลยครับ ลองดูครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เข็มขัดทุกตัวคาดได้ไหมอ่า นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่มีสัญญาณเตือนอะไรผิดปกติหรือเปล่า ลองดูครับ ถ้าผิดปกติทำการแจ้งเซลล์โดยด่วนนะครับอ่านะครับง่ายๆ เทคนิคที่สามนะครับให้ตรวจสอบเอกสารสำคัญต่างๆ ให้ครบถ้วนครับอ่านะครับสำหรับนะครับเอกสารพวกนี้นะครับตั้งแต่สมุดคู่มือรับประกันมีหรือไม่นะครับ สมุดคู่มือการใช้งานนะครับกรมธรรม์นะครับผมรวมถึงนะครับประกันต่างๆนะครับ เอกสารต้องพร้อมและสมุดป้ายแดงต้องมีครับอ่าเผื่อเราวิ่งทางไกลวิ่งกลางคืน เราต้องใช้สมุดป้ายแดงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ออกรถเงินสดก็อย่าลืมดูเล่มนะครับ มีเล่มมีอะไรครบถ้วนหรือเปล่าไม่ต้องรีบตรวจสอบเอกสารว่ามันตรงกันไหมกับที่เราทำสัญญานะครับอ่านะครับ ทุกอย่างเอกสารต้องพร้อมนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานถนนใหญ่ เทคนิคที่สี่
นั่น
เทคนิคสุดท้ายนะครับ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นอย่างยิ่งก็คืออยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเซลล์อธิบายขั้นตอนการส่งมอบและการใช้งานต่างๆของตัวรถนะครับ <laughs> ทำไมถึงผมย้ำข้อนี้นะครับ หลายๆท่านออกไปแล้วครับ มาถามทีหลังน้องๆ เปิดฝาโปรงหน้ายังไง <laughs> น้องๆ ไอ้แม่แรงของพี่อ่ะที่ยกรถมันอยู่ตรงไหน <laughs> จริงๆข้อมูลนี้เซลล์เขาแนะนำตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ แต่หลายๆท่านครับ ไม่ได้ฟังครับไม่ได้ดูนะครับ <laughs> นะครับ ฉะนั้นตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ เซลล์ก็จะบอกว่าแม่แรงอยู่ไหน เครื่องมือฉุกเฉินอยู่ไหนนะครับอ่ะรวมถึงวิธีการใช้งานนะครับ ผมเราจะให้เขาทำให้ดูก็ได้หรือเราจะลองทำเองก็ได้นะครับ ในวันรับรถนะ รวมถึงนะครับ เซลล์ก็จะแนะนำนะครับ เกี่ยวกับในห้องเครื่องด้วยนะครับอ่าเช่น เช็คน้ำยาหม้อน้ำเช็คยังไง เช็คน้ำมันเครื่อง เติมน้ำฉีดกระจกตรงไหนนะครับ เช็คเบื้องต้นยังไงในห้องเครื่องนะครับ เซลล์เขาจะแนะนำนะครับ เราลองทำตามที่เซลล์แนะนำได้เลยนะครับ จดจำให้ดีครับอ่าเวลาออกไปเราจะได้เช็คด้วยตัวเองได้นะครับ รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานในรถนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธยังไง เครื่องเสียงใช้ยังไงนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะฮะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เซลล์ก็จะแนะนำนะครับ วิธีการดูหน้าจอเรือนไมล์ดูยังไงนะครับ ทิศระยะทางต่างๆ ฉะนั้นแนะนำว่าควรที่จะให้เวลานิดนึงกับเซลล์แนะนำและเราควรจะตั้งใจฟังนิดนึงนะครับเพื่อเพื่อเราจะได้รู้ถึงวิธีการใช้อันนี้จึงเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
อ่ะอันนี้
ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ สี่ เทคนิคนะครับในการตรวจรับรถใหม่วันแรกนะครับ ว่าจะต้องตรวจอะไรบ้างนะครับ เป็น guideline เพื่อนๆลองไปดูครับ ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันก็ด้านล่างคลิปนะครับ ในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับ กับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายทางที่ดีคือทางที่ลาดยางครับ สวัสดีครับ